ว่าจะตั้งร้านได้ <laughs> ลมแรงจริงๆ โอ้ผมต้องหาอะไรเนี่ย เอาของคุณพ่อคุณแม่เข้ามาวาง <laughs> นะครับครับผม โอเคครับ ก็ไปซื้ออุปกรณ์มาวันนี้ซื้อรถไฟมา2 บาท ซื้ออุปกรณ์ไป55 บาท เพราะซองจดหมายหมดกับ ซองใสหมด55 บาท โอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มงานกันก็ ลพบุรีก็จะมี ด้านบน รถตู้กำนันด้งนะอาด้งนะก็จะมีโรงแรมแบบด่านฟ้าด้วยนะครับ ดูด่านฟ้าเป็นนั่งจิบกาแฟดูด่านฟ้าได้ มองลงมาที่สัมภการ แล้วก็เนี่ยด้านหลังผมนะครับ ทางร้านพัฒนาทางไปปางแขกอ่ะก็จะมีร้านทองทั้งนั้นเลย ไปซื้ออุปกรณ์น้อง น้องลูกสาวร้านทอง ครับ ลูกสาวร้านทองเขา ซื้อดินสออะไรเต็มเลยโอ้โหเป็นสิบสิบแท่งเลยปากกาลอตต้องลอตติ้งดินสอกดลอตติ้งโอ้โหเรา ผมแทบไม่เคยใช้นะเพราะว่าผมรู้สึกว่า ผมก็ใช้แต่เมื่อก่อนแต่มันดูดีมีระดับอะไรอย่างเงี้ย แต่พอใช้นานแบบเราว่าสมบุกสมบันมากจัดไงก็พังไงแล้วราคามันสูงด้วยผมก็เลยชอบดัดแปลงเอาของถูกๆมาทำงานแบบงานมีระดับอะไรเงี้ยน้องเขาก็เลือกสีพี่ลูกตาก็ช่วยเลือก เอาสีนี้ไหมคะเอาสีนี้ไหมคะ เราก็จะแซวไว้ สีครับ <laughs> เอาสีชมพูเราจะบอกเอาสีชมพู เงี้ยหาว่าเราจีบอีก <laughs> จะแซวไว้เอาสีนี้ไหมคะพี่ตาถามโอ้ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะเราก็ยืนข้างๆเออสีชมพูดีไหมนี่ จะหาว่าเราจีบอีก แล้วผมก็ย้ายไปสีชมพูก็ดีนะคะ ลมแรงมากครับผมเอาไม้มาวางเลยนะครับคุณนะ ก็เป็นเรื่องตลกขบขันไปตอนเช้า ด้านหลังผมเนี่ยร้านทองเต็มเลยนะครับเป็นสิบสิบร้านเลยไล่ดู ถ้าเกิดฝั่งนี้ก็จะมีอยู่ร้านหนึ่งนะครับทางเข้าไป ก่อนถึงสวนราชาจะมีร้านหนึ่งแล้วก็นะครับหลังผมเนี่ยร้านทองทั้งนั้นเลย พี่ๆอาป้าๆน้าๆผมว่า <laughs> สมัยผมแบบว่ากินเที่ยวก็ตังค์ไม่พอไปยืมคุณอาก่อนร้านทอง <laughs> คุณอาร้านทองก็ให้ยืมมาสมัยเมื่อก่อนแต่นี้ผมไม่ได้กินเที่ยวแล้วไง ก็กล่าวขอบคุณร้านทองทุกร้านครับ <laughs> ก็เป็นเรื่องคุยเล่นของผมตอนเช้าครับ แต่ลพบุรีบ้านเราโอ้รถเยอะเลยนะแล้วลมอย่างแรง โอเคครับหลุดอีกแล้ว <laughs> หยุดแล้ว โอ้คนมาเที่ยวเต็มเลยครับ